สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้มากินข้าวที่อยุธยา ร้านนี้เลยครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยครับผม นี่ครับร้านเขาจะติดริมแม่น้ำแบบนี้นะฮะเข้าไปแล้วก็หาที่นั่งเลยครับร้านเขาก็จะอารมณ์ประมาณนี้ มีหลายโซน นะครับเดี๋ยวเราเลือกสักที่ฮะไปครับ โอเคครับก็เลือกตรงนี้นะบรรยากาศร้านประมาณนี้แล้วก็วิวประมาณนี้ ต่อไปเป็นเมนูฮะเดี๋ยวเรามาดูเมนูครับก็จะมีหลักๆก็คือกุ้งเผา แล้วก็มีอาหารไทยต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายราคาก็ประมาณนี้เลย มีทั้งเป็นจานมีทั้งคิดตามน้ำหนักนะครับมีให้เราเลือกเลยนะฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ เสียงอาจจะอู้อี้หน่อยนะครับขออภัยผมเป็นหวัดไม่ค่อยสบายนะครับ มาแล้วครับเราสั่งเป็นกุ้งเผานะครับนี่ แล้วก็กุ้งแม่น้ำ ผ่าครึ่งแบบนี้ครับตัวเต็มๆอย่างนี้ฮะโอ้โห แล้วก็แกงคั่วหอยขมครับพร้อมข้าวนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กุ้งแม่น้ำอยุธยาเลยฮะ แล้วก็เติมน้ำจิ้มแซ่บลงไปครับราดลงไป ราดลงไปครับแบบนี้ฮะ นี่ครับใหญ่แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะ ตักมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับนี่ฮะโอ้โห ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้700นะครับนี่ครับคิดเป็นตามน้ำหนักนะ ตักมาแล้วครับก็ เอามันกุ้งเยิ้มๆนะครับราดลงไปครับนี่ฮะ ราดลงไปครับนี่มีฟิลแบบนี้นะ นี่ฮะ แกะออกมาแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บอีกทีฮะนี่ฮะ มาแล้วก็จัดไปเลยครับ เข้าไปแล้วบอกเลยว่าดีงามมีกลิ่นเปลือกกุ้งเผามันกุ้งหวานเนื้อแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้โหเต็มคำครับเรียกได้ว่า อร่อยครับข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหจบครับ ดูเนื้อสิครับดู นี่กัดไปแล้วคำหนึ่งนะโอ้โหเหลือขนาดนี้นะฮะ กัดไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเนื้อมันเด้งเต็มคำมากๆครับนี่ฮะดูฮะ อีกสักคำครับมันกุ้งล้วนๆแล้วก็ตามตบด้วยเนื้อกุ้งแบบนี้อีกทีฮะอันนี้แค่ครึ่งตัวนะกินได้ประมาณ4คำนะครับผมถือว่าโอเคครับกินกับข้าวนี่คือใช้ได้เลยครับ ดีมากๆครับดีมากๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปแกงคั่วหอยขมกันดีกว่าครับ ตักมาเลยแล้วก็ราดข้าวลงไปครับ นี่ฮะคลุกๆๆแบบนี้ฮะ น้ำแกงฉ่ำๆหอมเครื่องแกงแตกมันกะทิ เนื้อหอยเต็มๆเรียกได้ว่าครบเครื่องครับอร่อยครับ อีกสักคำครับผมอีกสักคำฮะ ดีฮะดี กินไปก็ดูวิวแบบนี้ครับนี่ โดยรวมถือว่าร้านนี้โอเคครับราคากินแบบเบาๆสบายๆง่ายๆนะครับจบนะครับกินพอแบบไอ้นี่นะฮะดีครับ และนี่ก็คือค่าใช้จ่ายของวันนี้ฮะ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เรานะฮะหรือใครจะมากินร้านนี้ก็มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ